เดอะโบ๊ทเฮาส์ ระนอง เนี่ยเดอะเพชรเกษมรถนะฮะเดอะโบ๊ทเฮาส์นะฮะ 077-880-666 093-584-6366 อยู่ที่ เดอะโบ๊ทเฮาส์ระนองนะครับ ใกล้กับถนนเพชรเกษมนิดนึงนี่ถนนเพชรเกษมตรงนี้ ด้านหน้านี้ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น โตโยต้าเป็นบิ๊กซีเขาละ เดอะโบ๊ทเฮาส์ ที่พัก หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้น ด้านหลังนี่จะเป็น ภูเขาแล้วก็เป็น ทุ่งหญ้า เป็นทุ่งกว้างๆเป็น เขาเรียกว่าอะไรอาสารักษาดินแดนนะ เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวแม่ไปส่ง เดี๋ยวแม่ส่งรถสองแถว
เอ้า
ไม่ตรงบิ๊กซี
ตรงบิ๊กซีรถสองแถวมีตรงบิ๊กซีเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่มาเดี๋ยวแม่พาไปส่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาก็กลับมาตรงบิ๊กซี
อ๋อมันมีรถสองแถวออกตรงบิ๊กซี
ใช่มา
โอ้เอาผมว่าจะเป็นดักรอข้างหน้านี้
เอาไป เอาไม่จบ
เอา กำลังว่าจะไป
นั่นแหละนั่งรถสองแถวไม้แหละเดี๋ยวแบงค์พาไป
เหรอ
ใช่
โอ้สุดยอดเลย
เออสุดยอดเลย
นี่อยากไปดูเอกลักษณ์เขา
เออแล้วกลับมาให้ถูกนะ
<laughs> กลับมาถูกแน่นอน ไม่ถูกก็ เอาไปปล่อยไว้ตรงไหนก็เดี๋ยวให้พาไปรับ ให้เพื่อนไปรับ โอ้ ยอบ ยังไงบวชโอเคเยี่ยม
ครับ
จิตใจสงบขึ้นนะ หลายวัน หรือว่าวุ่น <laughs>
เหมือนเดิม
ไม่เป็นไร โอ้อันนี้มันซอยตัดเหรอ
ครับ
ออกไหมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เอ๊ะผมนึกว่าเอ๊ะทำไมรถ เขามาผ่านตรงนี้แสดงว่าตรงนั้นด้านหน้าเป็นตึกนี่
ใช่ ที่
อ๋อผมนึกว่าเป็น พัฒนาฝีมือแรงงาน44ไม่ใช่
ต้องเข้าทางนู้น
โอ้ เข้าใจผิดเมื่อเช้านี้เดินไปทางโน้นเอ้าทำไมมันไม่มีทางเข้านี้ โอ้โห นี่ บิ๊กซี ฝั่งนี้ตรงนี้โตโยต้าตรงนี้ นี่ไงพัฒนาฝีมือแรงงาน44ระนอง
เข้าทางนี้
ระนอง Institute for Skill Development แบงค์ไปไหนนี่ ไปเที่ยวไหน
เดี๋ยวไปทำงานอ่ะ
เอาเหรอไปงานไหนเอานี่ไงรถสองแถวนู้น หรือไปดักรอนู้นก็ได้ <laughs> นี่รถไม้นั่น
ไม่เดี๋ยว ผมไปส่งให้ส่งที่บนตลาดก็ได้ครับ
เหรอ
ไปแม่บนตลาดแล้วก็มัน
ขายเอาเลยค่ะ
จะเป็นคิวรถอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อยากไป สองแถวไหน
ก็อยากไป
อ๋อ
อยากจะไปเส้นไหนก็ถามเขาเลยค่ะ
ไหนก็
อ๋อ ไม่คือเขาพาไปไหนก็ไปอะคือใจจริงอะคืออยากนั่งรถ ไม้
เดี๋ยวเขาก็จะไปวนแล้วก็เขาก็จะวนกลับขึ้นมาที่เดิมบนตลาดนะคะค่อยลง
<laughs> ยัง เออ นั่นแหละคือใจจริงอะคืออยากสัมผัส กับรถไม้โบราณนะ <laughs> ไม่
บนตลาดมันมีหลายสายครับ
อ๋อ อันนี้รู้สึกอันนี้จะมาจากบางนอนมั้ง
อันนี้ไม่รู้น่าจะมาจากทางนอนฝ่ายนู้น ไอ้แถว
คือจุดประสงค์คืออยาก นั่งรถไม้เล่นเอาง่าย <laughs> นี่มาครั้งที่3แล้วยังไม่เคยนั่งที
ครับ อันนี้มาจากกับสัตว์ใช่ไหม
กับบุรีจากกับบุรี ขึ้นใหญ่
โอ้คนไม่ค่อยเยอะ เขาจะได้ค่าน้ำมันมั่งไหมเนี่ย
แล้วกลับบุรีป้า แล้วกลับบุรีนะ
กะบุรีเหรอ อุ้ยกะบุรีนู้นนะ อุ้ย
มาจากนู้น
มาไกลเนี่ย โอ้
มันมีกับเปอร์ระนองกับเปอร์ระนองกับบุรี
โอ้แต่
กับพ้วนเลยมัน
598 แต่ว่าส่วนมากก็จะอยู่ตรง
ราชบุรี
ตลาด อยู่ตลาดเป็นหลัก
ครับ
สนามกีฬา
คิวรถมันอยู่ตรงกลาง
จังหวัดระนอง เอ๊ะวันนั้นมากินตรงไหนวะโอ้มากินก๋วยเตี๋ยวนี่ ปิดด้วยวันนี้ <laughs> เปิดอยู่ เดี๋ยวเรือข้ามสมัย ภูเขาหญ้า โอ้ ลองดู นี่ พักที่เดอะบอลเฮานะครับมาในเมืองไม่ไกลสะดวกสบาย ด้านหลังที่พักก็เป็น ที่โล่งกว้าง คลองหาดส้มแป้น เป็นที่โล่งกว้างกว้างเลย
ครับ
โอ้รถ ใหญ่นี่ต้องกลัวรถ
จะตัด
ตัดไปเลยเนี่ย
จริงๆก็ไปทางนู้นต่อ
ไปโน่นนะ ตรงไปอีกนะ
ไปตรงซอย
ได้เหมือนกัน
อะไรนะ จุดไอซอยไอ้นั่นจุดที่แคบที่สุดแล้ว
จุดที่แคบที่สุด
ของระนอง
และถนนไหมของถนน
ตรงไหน
ถนนของระนอง
ขอคอดกะเหรอหรือ
ไม่ใช่
เพชรเกษมถนนอะไรนะ
ถนนก่อนขึ้นตลาด
ในประเทศไทยเนี่ยถนนเนี่ย
อ๋อเหรอ เอา
ถนนอะไรแล้ว วางอะไร
อืม ปากป่า เมืองเงียบสงบเมือง
อืม
มายังไง พี่แกยังไงเนี่ย หรือว่ามีไฟเขียวไฟแดง
เนี่ย
โอ้นี่เหรอ
จุดที่แคบที่สุด ของถนนเพชรเกษม
จุดที่แคบที่สุดของถนนเพชรเกษมกรุงเทพ568เอาเหรอ
อันนั้น
โอ้ตรงนี้เหรอ
ไป
โอ้แสดงว่า เมื่อก่อนถนนเพชรเกษมไม่ได้มีข้างนอกเขาวิ่งเข้ามาข้างในนี้แล้วออกไปโน้น
ไม่ เพชรเกษมมันมีมันเฉพาะระนองหรือเปล่า
เพชรเกษมมาจากกรุงเทพเหรอ
เพชรเกษม
ศาลเจ้า
เพชรเกษมมันมีทุกจังหวัดนะ
ตายเตเอี้ยอนุสาวรีย์
ถนนเพชรเกษม
คอซูเจียง
แต่จังหวัดระนองตรงนี้แคบที่สุดในประเทศไทย
เหรอ
เพชรเกษมส่วนมากมันจะอยู่เส้นหลัก
อ่าใช่ใช่ข้างนอก เลนเดียว
จอดแล้ว
จอดดิเขาจอดนั่นน่ะ เขาไม่ได้ไปนะเขาจอดนะ เฮ้ยไม่ใช่อ๋อเป็น
มันไปแต่คันนี้จอดนะ
คันนี้จอด อันนี้เป็นวันเวย์
วิ่งได้ทางเดียว
เอา เฮ้ยอะไร